โอ้ ท่านเป็นคู่รักกันหรือ
ว่าไงนะท่าน
ท่านเป็นคู่รัก
ไปแล้ว
ใช่ท่านที่หาเรื่องพวกข้าหรือเปล่า
ข้ายังไม่ได้หาเรื่องใครเลยนะท่าน
อืม
จะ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 
เอาละ ภรรยาของเจ้าชื่ออะไรหรือ
เบ็ตตี้อยู่หรือเปล่าน่ะ ไม่อยู่มั้งท่าน
ไม่เป็นไร ข้าไม่ถือ
พวกเราไปเคลียร์ธุระของเราดีกว่า
ได้เลย
อันนี้ธุระท่านหรือเปล่า
โว้ว่าไงหรือ
ท่าน
เฮ้ยแม่นางมานี่ก่อนสิ
ตามแล้ว
โอ้เธอไม่สนใจละ เอาละ
โอ้ทำไมท่าน
ท่าน
ถือปืนออกมา
ช่วยไปตามแม่นางให้หน่อยได้ไหม ขอบใจท่านมากละ เอาละวิ่งเลยท่าน ไปสิ อืมนั่นแหละ
เออ ท่าน อันนี้พวกท่านได้นัดข้ามาที่นี่
โอ้เจ้ามาอะไรเวลานี้หรือ
เพื่อมา
ข้าออกไปสำรวจกันมา
โอ้ข้ามารอ ท่านตั้งนานแล้วนะ ข้านึกว่าท่านรอข้าอยู่ข้าเลยรีบมา
ข้ารอท่าน เจียนจะครบชั่วโมงแล้วล่ะ
ไม่เท่าท่านบางอย่างมันแพงกว่านะ
โอ้
เท่าที่ข้าเห็นน่าจะกระเป๋ารองนะท่าน
แล้วทั่วไปมันราคาเท่าไหร่
แล้วท่าน
โอ้เรา
ตรงนี้
โอ้
เจอแม่นางนี่อีกแล้วล่ะท่านโว้โว้โว้
ตรงนี้
ท่านหมายถึงคนนี้เหรอที่เรียกข้า
โว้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 
ใช่แล้วท่านคนนี้แหละ
ให้ตายเถอะ
เอาอีกแล้วหรือ เอาละ เดี๋ยวท่านไปรอ
เจ้าพูดกับข้าเพื่อนข้าดีๆหน่อย
ที่
ค่ะโอ
เดี๋ยวท่าน้โอ้
ทำไมต้องใช้กำลังอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวท่าน
โอ้นี่ท่านต่อยผู้หญิงแล้วเนี่ย
โอ้ท่านอย่ายุ่งดี
ข้าตบ
ใช่
กว่าท่านสหาย
ข้าโดน
อย่ายุ่งดี
ข้า
รังแกตลอด
กว่า
โอ้สายข้าถอย
เลย
เข้าใจไหม
มาสายถอยมา
หืม เจ้าอย่ายุ่งดีกว่า เจ้ายืนรอเพื่อเคลียร์ธุระของเจ้าส่วนข้าจะเคลียร์กับธุระของข้าแม่นางจะไปไหนมานี่สิ
เอาว่าเจ้าไปหลบในร่มดีกว่าเดี๋ยวเจ้าเป็นลม
ให้ข้าจับไหม
เอาละเดี๋ยวข้าจัดการเอง เจ้าจะหยุดไหม หืม ข้านับสาม สอง
นั่นมีอะไรอีก
เจ้าเป็นอะไรหรือ
ข้าไม่ได้เป็นอะไร
เจ้าไม่พอใจหรือ
ท่านจะรังแกข้าอีกแล้ว
เจ้าไม่พอใจใช่ไหม หืมแม่นาง
ข้าไม่ได้ไม่พอใจ
แต่ข้าไม่จำเป็นต้องนั่งหรอกเนาะเพราะเจ้าตัวไม่ได้เล็กขนาดนั้น
ท่านว่าข้าเตี้ยเหรอ
เอาละข้ามีอะไรให้เจ้าทำ
เช่น
เจ้าสนใจไหม
ท่านจะใช้แรงงานข้าทำไม
ข้าไม่ได้ใช้แรงงานเจ้า
แล้วข้าได้อะไรแลกเปลี่ยน
จะเอาเป็นอะไรดีล่ะ อันนี้ อันนี้ หรืออันนี้
บังคับชัดๆเลย
เจ้าเป็นอะไรหรือ
เฮ้ย ท่านข้าขอคุยกับท่านหน่อย
ว่าไงหรือท่าน
ท่านมานี่หน่อย
เอาล่ะแม่นางรอตรงนี้ ข้าฝากดูแม่นางนี่หน่อยนะสหาย
ห้ามขยับ ห้ามขยับ
ข้ายังไม่ได้
ไหนหรือ
ข้ามาร์กไว้ให้เจ้า
โอ้
นี่ใครอยู่ตรงนี้
ห้ามเลย
มีอะไรหรือท่าน
ฟ้าท่านชื่อฟลามิงโก้หรือเปล่า
โอ้ ใช่แล้วล่ะมีอะไรหรือ
เจ้าท่านรู้จักราเชนไหม
ราเชนหรือ
ใช่
มีอะไร
ราเชนฝากท่านมาบอกสารน่ะ
อืม ว่าไงหรือ
ผู้ประกาศผู้ควบคุมเบื้องบนฝากมาบอกมาว่า
ว่ายังไงหรือท่าน
นี้ผมขอโอซีนะพี่
โอ้
แอดมินฝากมาบอกว่าการใช้เชือกการยิงโดยที่ไม่พูดคุยก่อนหรือม้าลาเกวียนเช่นการยิงลาเมื่อสักครู่การที่ลาชนมันเป็นเรื่องของระบบที่ไม่สามารถควบคุมได้ควรไปคุยเจรจาก่อนจะยิง
โว้อันนั้นเป็นการทักทายนะท่าน บางทีข้าก็ยิงไม่โดน ส่วนใหญ่จะยิงไม่โดนนะท่าน ข้าขออภัยด้วยถ้าข้าทำผิดอะไรลงไป
เขาฝากมาไว้อย่างนี้
ได้เลยข้าฝาก
เพื่อ มันจะได้เล่นกันสนุกสนุก
เจ้าไปขอโทษเขาด้วยท่าน ข้าจะพยายามปรับปรุงนะ ขออภัยด้วยล่ะ
แล้ว โอเคทำมาแค่นี้แหละ
ขอบใจท่านมาก
เจ้าอย่าถือโกรธได้ไหม
เขาฝากมาบอกเฉยๆน่ะ
โอ้
ข้าขอบใจข้าขอบใจที่หวังดี
ขอบใจท่านมากล่ะ
ราเชนฝากมาบอก
ได้เลยสหาย ขอบใจจริงๆ
ขอบใจข้าขอบใจท่าน
แล้วราเชนฝากมาบอกว่าเขาเดินทางไปเมืองอื่นแล้วน่ะ
ข้าจะพยายาม ปรับตัว โอ้ นั่นเป็นเรื่องที่แย่ที่สุดของวันนี้เลยล่ะท่าน
ท่านราเชนนี่คือคนไหนนะ
ท่านที่เป็นชนเผ่าไง
ที่เราไปยิงมาเมื่อกี้เหรอ
ที่ก่อนที่เราจะออกนะท่าน ที่เขามาบอกลาเราไว้
ชนเผ่าเหรอ ว้าว
เขาเป็นเพื่อนข้าสมัยเด็ก
คนนั้นล่ะ โอ้ ข้าเกือบได้กลับไปคุยกับไอ้เตี้ยนั่นแล้วล่ะท่าน
ใช่
ข้าเกือบไปแล้วล่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขารับผิดพลาดกันได้
คนเราเกิดมาเพื่อผิดพลาดล่ะ
ใช่ผิดพลาดแล้วก็ให้แก้ถูกไหมล่ะ
ใช่แล้วล่ะเอาละ
มีใครรู้ทุกอย่างหรอก
ได้
เจ้า ไม่ควรมาคุยกับพวกข้าเพราะว่าข้าเห็นหน้าเจ้าแล้วเจ้าพลาดแล้วล่ะสหายหนีไปซะ
โอ้
ก่อนที่ข้าจะหมดความอดทน
ได้ท่าน
เฮ้ยขอโทษแอดมินด้วยนะครับแอดมินถ้าดูอยู่ขอโทษด้วยนะครับไม่ได้ตั้งใจนะครับไม่ทราบว่ามันจะ อะไรขนาดนี้นะครับขอโทษด้วยนะครับผม ขอโทษที่ทำให้เสียบรรยากาศนะครับ
อ๋อท่าน
ท่านข้าว่าข้าขอจะขอลาตัวไปพักผ่อนก่อนได้หรือเปล่า
ได้เลยสหาย
ไว้เจอกันวันใหม่เว้ยนะ
เอาละ ไว้เจอกัน
อ่าไปเจอกันสหาย
ไว้เจอกันสหาย
เจอกันสหาย
ลาก่อนเดี๋ยวข้าไป
เป็น
เจ้าออกจากตรงนี้หน่อยข้าคุยกันอยู่
โรงนอน เดี๋ยวข้าไปโรงนอนของข้าวัน
ข้า เฉง
ได้เลยสหาย
นี้ข้าล่าสัตว์ข้าเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว
เจอกันสหาย
เจอกัน
ไว้เจอกัน
สวัสดีท่าน
ไว้พบกัน
ทำไมท่านขยับไม่ได้
ได้เลย
ไปพบกัน
เอาละ โว้ว
เอาละมันเหลือถังไว้ให้เรา
ยังทิ้งถังไว้ให้เราล่ะ โอ้
สวัสดีท่าน
ช่วย
ว่าไงนะท่าน
ช่วยปรับ ที่ยืนของเจ้าได้ไหม พ่อหนุ่ม
ว่าไงว่าไงท่าน
ข้าว่าเจ้าไม่เหมาะที่จะยืนตรงนี้
ทำไมอะท่าน
เพราะว่า ข้าเห็นหน้าเจ้าแล้วไงล่ะ
เห็นหน้าข้ายังไงนะท่าน
เจ้าจะออกไปไหมข้าถามครั้งที่สอง
เจ้าจะทำอะไรข้าหรือ
ข้าไม่ทำอะไรเจ้าหรอก เจ้าจะออกไปไหม โว้ว
โอ้โห
นี่เจ้าควักมีดใส่ข้าหรือ
ไม่ ข้าแค่สงสัยมันที่เชยข้าจะไปล่าสัตว์นะท่านอะ
เพราะว่าหมู่บ้านนี้ถ้าเจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาเจ้าก็ไม่ควรจะมาเข้าใจไหม
ทำไมอะท่าน
ก็เพราะว่าข้าปกครองกันอยู่นี่สิ
อ่า พอดีข้าเอาผ่านมาท่าน
ถ้าเจ้าอยากอยู่พักอาศัยที่นี่เจ้าควรจะไปเริ่มต้นด้วยการ หาม้ามาขายจนกว่าท่านจะมีอะไรเป็นของตัวเองเข้าใจไหม
มีอะไรเป็นของตัวเองนี่หมายถึงยังไงเหรอท่าน
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านยังไม่มีตอนนี้
อย่างเช่น อย่างเช่นอะไรท่าน
ความรู้ความสามารถ
อ๋อดีข้าเป็นมือปืนอ่ะข้าพอมีความรู้ปืนนิดหน่อยนะท่าน
เอาละ หมดหน้าที่ของเจ้าแล้วล่ะเชิญดีกว่า เจ้าจะยืนตรงไหนก็ได้แต่ไม่ใช่ตรงนี้เวลานี้เข้าใจไหม
นะครับท่าน
นั่นแหละที่เจ้าควรจะยืนเอาละแม่นาง
ว่าไง
เจ้าถืออะไร
ข้าถืออะไร
ในมือเจ้าถืออะไรอยู่
ก็ไม่ได้ถืออะไร
และเจ้ากำลังจะไปไหน
ก็จะไปขายของ
ขายอะไรหรือ
ขายของทั่วไป
หืม นี่เจ้ามองหน้าข้าอีกแล้วหรือ
มันเป็นมารยาททางสังคม เวลาคุยกับใครก็ต้องมองหน้าหรือเปล่า
เจ้ามีสังคมด้วยหรือ
ใช่เขาเรียกว่า eye contact
หืม หืมอะไรนะ
ไม่มองก็ได้
อะไรแท็กแท็กนะ
eye contact
เจ้าจะแท็กใครหรือ เจ้าเปรียบข้าเป็นแท็กหรือยังไง
ท่านไม่เข้าใจที่ข้าพูด
ถ้าข้าเข้าใจข้าจะถามเจ้าหรือแม่นางหืม
ใช่ท่านไม่เข้าใจ มันคือการสบตากัน
โอ้ เจ้าเห็นดวงตาข้าหรือ
ไม่เห็นหรอก
อืมเพราะฉะนั้นเจ้าจะใช้คำนี้กับข้าได้ไหม
ก็พยายามจะมองผ่านไอ้รูสองรูนี้ไง
แล้วเจ้าเห็นมันไหม
ไม่เห็น
เอาล่ะสหายข้าว่า อาจจะต้องให้เขาเนี่ย จุมพิษ ที่ฝ่ามือของข้าดีไหมสหายว่าไง
ข้าเห็นด้วย
ท่านคิดอะไรอยู่
เจ้าไม่มีทางเลือก เจ้าไม่มีสิทธิ์เลือกข้าว่า
เดี๋ยวข้าจะถอดถุงมือก่อนนะ
เชื่อข้าสิเจ้าไม่มีทางเลือกแม่ยาหยี เจ้าหันหน้าไปหาเพื่อนข้า ปัดนาว น่าโดนใจ
เอาละ นั่งลงนะ
ทำยังไง
นั่งลง
นั่งลง นั่งลงเนี่ยข้านั่งแล้วเนี่ยนั่งเสมอท่านแล้วเนี่ย
นั่งลง
นั่งลงก้มต่ำ
ท่านทำให้ข้าดูก่อนสิ
เอาละถอดหน้ากากสิ
ท่านทำให้ข้าดูก่อน
ถอดหน้ากากสิ
ข้าไล่เอง
โว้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 นั่นไม่ใช่เรื่องของเจ้านะพ่อหนุ่ม
ข้าทำไม่เป็น
อ๋อ ไม่ใช่เรื่องก็จริงแต่ แม่หญิงเขาเป็นอ๋อ กุลสตรีอ่ะท่านไม่เป็นสุภาพบุรุษซะเลย
เฮ้สหายดูนี่สิ สหายข้าจัสติน สหายดูนี่สิดูสิดูสิดูสิไอ้หนุ่มนี่มันทำอะไรนะท่าน
ระวัง
เอาออกไปดีกว่ามันไม่ใช่เรื่องของเจ้า
แต่ นี่เป็นกุลสตรีนะท่านพวกท่านจะทำอะไรพวกท่านก็อ๋อ
ข้าบอกเจ้าแล้วว่าเจ้าไม่เกี่ยว
เจ้าจะไปไหม
พวกข้ามีกันสี่กระบอกเจ้ากระบอกเดียว
หืม
เจ้าไปเถอะ
เจ้าไปเถอะนะ
ข้าว่า
เอาล่ะมีใครตรงนี้จะยุ่งอีกไหม
ข้าว่าพวกเจ้าออกดีกว่า หมอก็ออกดีกว่าเชื่อข้าเถอะข้าไม่ได้อยากจะทำร้ายใครแล้ว ท่านด้วยอ๋อแล้วไป
เอาล่ะ ท่านคุยกับใครหรือ
เอาล่ะลุงจะยืนฟังผมไม่ว่าโอเคลุงไม่ฟังลุงตามผมมานะ
เอาล่ะ
ลุงเดินตรงไปเลยออกไปเลยลุงก็เชื่อฟัง
ท่านเลิกรังแกข้าได้ไหม
ตราบใดที่ท่านยังอยู่ที่นี่ท่านก็ต้องเจอข้าอยู่แล้ว ถูกต้องไหม
ท่านก็ต้องเจอผู้คนอีกมากมาย
ถอดหน้ากากซะ
ท่านเลิกรังแกข้าได้หรือเปล่า
ถอดหน้ากากซะแม่นาง
เพื่อนข้าไม่ได้รังแก
นี่เขาเรียกว่าการรังแก
ไม่ได้รังแกสำหรับพวกข้า
รังแก
ไม่นับ
เอาล่ะ
รังแกมันคือแบบนี้
โอ้
โอ้
รังแกน่ะมันคือแบบนี้ แต่นี้มันไม่ใช่รังแกที่เพื่อนข้าทำอยู่นะ
เอาล่ะถอดหน้ากากออกซะแม่นาง ถอดเดี๋ยวนี้
อย่าร้องอย่ากรีดร้องข้าขอร้องละ
ถอดซะ จะถอดไหม สามโอ้โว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 ้
มันยิงเราหรือไง
ใช่แล้วล่ะมันยิงเรา เอาล่ะไป
เอาละมันพลาดแล้วแหละ ดูมันวิ่งสิ
โอ้
ดูมันวิ่งสิไอเวนั่นน่ะ
ฉันชอบจริงๆล่ะพระเอกมาจนได้ล่ะท่าน
มันยิงเสร็จแล้วมันวิ่งหนีข้าเหลือจะเชื่อจริงๆ
โอ้แมนสุดๆเลยล่ะสหาย เอาละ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 
ข้าละภูมิใจละจริงๆเลย
ท่านเรียกม้าไหมเดี๋ยวข้าวิ่งตามมันไประหว่างทาง
ข้าต้อง
ไม่ต้องแล้วล่ะท่านไม่ต้องแล้วล่ะไม่ต้องแล้วล่ะไม่ต้องแล้วล่ะ เอาละ นี่แหละ จุดจบของ พวกที่ขี่ม้าขาวเข้าใจไหม
เจ้าเมื่อกี้เจ้าเป็นพระเอกขี่ม้าขาวเลยนะยิงเสร็จวิ่งหนีน่ะ
ข้าต้องใช้แรงกับมัน เหนื่อยชะมัด เอาละข้าเตือนท่านแล้วนะท่านเป็นคนยิง ท่านก็ต้องรับรู้ชะตากรรมที่จะตามมา และท่านอย่าหวังว่าจะได้อยู่อย่างสงบสุขเข้าใจไหม หืม
ขอให้เจ้าหลับฝันดี
อาเมนท่าน
ไปกันดีกว่าสหาย
ไปกันเถอะ
ไอ้หญิงนั่นวิ่งไวมากนะ
วิ่งอีกแล้วหรือ
ไปแล้วข้าหันไปดูนะไม่อยู่ที่เดิมแล้วนะ
โอ้ นี่เป็นรอบที่สองแล้วอย่างนั้นหรือท่าน
ข้าให้รอบที่สี่แล้วตั้งแต่เราปะทะกับเขา ข้าให้เขาเลยนะ ค่อนข้างที่จะมี speed ต้นที่น่าเหลือเชื่อ
อืมเธอวิ่งไวเป็นบ้าเลยล่ะ
ข้าน่าจะให้ทีหนึ่งเลยแหละตั้งแต่ที่ข้าเจอมาเรื่องการวิ่งเนี่ย
เสียดายที่เขาไม่ได้จูบ อุ้มมือของข้าไม่งั้นเขาได้รับรส กินที่พวกก่อนหน้าจูบ
หรือว่าไอ้หนุ่มนั่นชอบไอ้ผู้หญิงคนเมื่อกี้
โอ้ อาจจะเป็นไปได้ก็ได้ เขาพูดอะไร eye contact ข้าไม่เข้าใจ เจ้าพอรู้จักไหม
Eye contact ข้าก็ไม่แน่ใจเลยฮะเรื่องนี้
อืม พระเอกจะต้องมาตลอดเลยข้าระเบื่อชะมัด
มีให้เห็น ทุกอย่างตอนที่เรามีปัญหาพระเอกมักจะโผล่มา
ใช่แล้วล่ะ
แล้วพระเอกมักจะนอนตลอด
อืม ว่าแต่ข้าสงสัยว่า speed ต้นมันแปลว่าอะไรหรือท่าน
speed ต้นมันเป็นทับศัพท์ของกีฬานะ
<laughs> โอ
ม้านะมี
้
speed ต้นเจ้าเคยแข่งม้าไหม
อืม
ม้าบางตัว
ข้าเคยพาม้าไปออกกำลังกายอยู่
อืมเจ้ายังไม่เคยแข่ง ม้าสินะ
ใช่แล้วล่ะท่าน
ม้าบางตัวก็มีความอืด
แล้วท่านได้ปั๊มยาไหมวันนี้
ถูกไหมล่ะ นี่ข้าปั๊มไปสองรอบ ข้าก็งงตัวเองเหมือนกัน
อืม
ว่าวาจาศักดิ์สิทธิ์ของข้ามันพูดอะไรออกไป
<laughs>
เอาทำไมวันนี้เจ้ายังไม่เข้าโรงเตี๊ยมอีกน่ะ
ก็ข้าเพิ่งไปกับท่านมานี่
วันนี้ ไม่ข้าหมายถึงว่า
ข้าเพิ่งกลับมาและข้าเจอแม่นางพอดี
อืมเจ้าว่าแม่นางจะอยู่ไหม
ข้าว่า แถวเนี้ยแหละท่าน เดี๋ยวก็คงโผล่มาให้เห็น เอาล่ะธุระของเรายังไม่เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมงั้นเราเลื่อนนัดไปเป็นพรุ่งนี้นะ
เขาบอกข้าว่าเขารอเราอยู่แล้วเขาง่วงมากว้าว
โอ้
คนเยอะจัง